และนี่นะคะหมอม้าก็ระบายสีบนมือน้องโบนัสเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะไหนโชว์ให้เพื่อนๆดูสิคะสี
นี่ค่ะสี ค่ะ
สีสดมากๆเลยเนาะสีม่วงก็ชัดสีแดงก็ชัดเนาะ
เพื่อนๆค่ะเพื่อนๆบนนั้นจะระบายสีโท ตานะคะ
ใช่
ตาตาไม่พูดนะให้แม่พูด
โอเคเอาแม่พูดนะหนึ่งสองสามเดี๋ยวแม่พูดเอง อุปกรณ์นะคะที่เราต้องมีนะคะก็คือ
จะ จะมาแม่
โอเคโอเค เอาพร้อมไหมนะอ่ะ
และ
เอามือลง ค่ะโอเค โอเคมาพร้อมยัง
พอละ
เอามา หนึ่งสอง
สองสาม สวัสดีค่ะวันนี้หนูมาทำศิลปะมือ
ใช่
สวัสดีค่ะวันนี้หนูมา ทำศิลปะมือค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะแม่ปุ้มนะคะแล้วก็น้องโบนัสนะจะมาชวนน้องๆทำศิลปะมือ
มือ
น้องๆคนไหนนะคะที่ชอบวาดรูปนะโดยเฉพาะวาดบนกำแพงนะคะ
ใช่ค่ะเราก็ไม่โดนดุ
<laughs> ก็ไม่โดนดุด้วยจะต้องชอบคลิปนี้อย่างแน่นอนค่ะเพราะอะไรคะเพราะแม่ปุ้มค่ะเตรียมกระดาษนะคะห่อของขวัญนะ แปะเลยนะคะบนกำแพงค่ะแล้วก็เราก็เอากระดาษวาดเขียนนะคะแปะเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ
ใช่ แล้วก็แปะแปะแปะ
โอ้แล้วก็แปะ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 ระบายเลยเนาะเนี่ยค่ะเวลาเราระบายสีนะคะเราจะให้ความรู้สึกว่าเหมือนเราระบายบนกำแพงแต่ว่าเราระบายบนกระดาษนะคะกำแพงเนี่ยก็จะสะอาดสะอาดแถมน้องๆก็ไม่โดนดุด้วยเนาะ
แปะแปะ ใช่
อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะอย่างที่บอกไปนะก็คือมีกระดาษเรียกว่ากระดาษห่อของขวัญนะแปะข้างล่างแล้วก็กระดาษวาดเขียนใช่ไหมคะแล้วเราก็ต้องมีอันนี้ค่ะกระดาษสีค่ะ
กระดาษสีค่ะ
กี่แผ่นคะน้องโบนัส
หนึ่งของ
สองแผ่นค่ะ
วันนัทชอบ วันนัทชอบอันนี้
อ๋อโบนัสชอบสีนี้โบนัสชอบสีนี้ทำอะไรคะ
เอาไว้ทำทะเล
เอาไปทำน้ำทะเลค่ะส่วน่ในมือของแม่ปุ้มนะคะสีเขียวนะคะจะเอาไว้ทำอะไรคะ
ใช เอาไว้ทำทะเล
เอาไว้ทำสาหร่ายนั่นเองค่ะแม่ปุ้มนะคะตัดไว้เรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็คือ
ทานหน่อย
สาหร่ายนะคะหรือว่าซีวีดนั่นเองค่ะ นี่นะคะแล้วก็
นี่นะคะ
อันนี้เป็นแผ่นใหญ่ที่เรายังไม่ได้ตัดนะค่ะแม่ปุ้มตัดแม้จะเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้ก็คือซีนะคะน้ำทะเล
ได้ สี
นี่นะสีสวยไหมสีอะไรคะน้องโบนัส
บู
ใช่แล้วค่ะ light blue นะคะสีฟ้าอ่อนนั่นเอง
อันนี้ลายบู
ถูกต้องค่ะแล้วก็สิ่งที่เราต้องมีนะอันดับต่อไปก็คือนี่อะไรคะ
สี
สีนั่นเองค่ะของน้องโบนัสถือสีอะไรอยู่คะ
สี สีแดง
สีแดงนะของมาม่าถือสี
สีพับโพ
สี purple หรือสีม่วงนั่นเองค่ะ
สีม่วงดู
นี่นะเตรียมสีสดๆเลยเนาะแล้วเราก็ต้องเตรียมอันนี้ค่ะ
ใช่ แล้วก็มี
โอ้
นี่แปรงนะคะเอาไว้ สลับเขียนมือ
ใช่ค่ะแปรงนะคะพู่กันนั่นเองค่ะเอาไว้เขียนมือเนาะ
พอกัน แล้วค่ะ
ห้ามลืมอันนี้โดยเด็ดขาดนะคะน้องๆนี่อะไรคะ
พ่อจะดูดู
เพราะจะโดนดุเพราะว่าทำเสื้อเลอะนั่นเองนะคะเราต้องใส่ผ้ากันเปื้อนนะคะ
นะคะได้ไม่โดนดุด้ว
ใช
ย่
น้องๆจะได้ไม่โดนดุเนอะใส่เลยมะ
ใคร
ใส่เลยมาค่ะ
มาเลย
จะช่วยไม่ให้สีเลอะเสื้อผ้าเนาะ
ใช่ด้วย
ใช่เลยมาดิมาม่าปลูกให้ เอาเอามือออกมาได้ไหมอ่ะ โอ้
ได้ ได้
where is your hand มือน้องมันอยู่ไหนจ๊ะจ๊ะเอ๋เจอแล้วพร้อมยัง
ทำแล้ว
น้องๆพร้อมยังคะ
ทำแล้ว
ไปลุยกันเลยค่ะ เรามาเริ่มจากการแปะสาหร่ายกันเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้นะหม่าม้าติดสกอตเทปไว้เนาะแกะเลยมะ
แกะแหละ
แกะเลยมาค่ะ
วันนั้นแกะ
ได้เลยค่ะคนละอันเนาะ แกะมาเลย
นี่จ้ะ
โอเคค่ะ แกะอีกด้านหนึ่ง
โอเคนะคะ
จ้า แกะมาแล้วส่งให้หม่าม้าเลยนะ แกะได้ไหมคะ
ได้จ้ะ
โอเคค่ะมาค่ะอันนี้เราไม่แกะเนาะเราติดไว้ อ่าสลายจะได้ติดกับกระดาษ
ลองดูที่
นี่นะคะ หม่าม้าจะแปะแบบนี้เนาะ
ด้วยไม่โยนด้วยอ่ะ
ใช่ไม่หล่นอ้าวก็เราติดสกอตเทปไว้ไงคะลูก
ใช
นี่่แปะไว้ด้านล่างสลายแปะแบบนี้เนาะอ่าน้องแรแปะเลยเดี๋ยวเรามาแกะกันต่อเลยเนาะ
ใช่
โอเคค่ะมาแกะเลย
แกะเลย จะมาแกะฝั่งนี้ก่อนนะ
ได้ค่ะนี่นะ แม่แปะแล้วนะ อู้สาลายแกะได้ยังคะน้องโบนัสแกะแล้วแปะเลยนะ
ยัง
เดี๋ยวแม่แกะอันต่อไปเลยเนาะ
ยังค่ะ อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
ยังไงคะ
น่ะ นะ
โอ้สาลายแปะได้ยังคะฝั่งน้องโบนัส มาม่าช่วยไหมคะ
ไม่อะ
โอเคน้องโบนัสทำเองเนาะ ได้เลยอ่ะค่ะแปะเลยค่ะ
แปะไป
แปะเลย
นะ
แปะลงไปเลยค่ะโอเค อ่ะอันสุดท้ายมามาม่าแกะให้เดี๋ยวน้องโบนัสแปะ
เอาเอาเอาจีบูนะเอาจีบู
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวแปะสาหร่ายก่อนนะอ่ะแปะสาหร่ายอันนึงให้มาม่าหน่อยค่ะแปะเลยค่ะ
อุ้ยไม่หล่นด้วยอ่ะ
โอ้ไม่หล่นด้วยเนาะมันเป็นสกอตเทปมันจะเหนียวเหนียวเนาะสกอตเทปมันเหนียวนั่นเองค่ะแข็งแรงอ่ะหนูแปะไปเลยลูก
ใช่ ใช่
เอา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 ด้านลำต้นอยู่ข้างล่าง ใช่ค่ะเอาใบขึ้นข้างบนนะแปะเลย ค่ะอ่ะมา แปะน้ำทะเลเลย ค่ะแปะตรงไหนเนี่ยแปะได้เลยแปะหมดเลยลูกตรงไหนก็ได้แปะขวางขวางใช่ค่ะแบบนี้เขาเรียกว่าขวางขวางใช่แล้วเก่งมากค่ะ
อันนี้ทะเล
อันนี้ทะเลอ่ะหนูแปะอีกหนูแปะทะเลอีกเลยค่ะ
ยังไม่ใช่แกะออก
ใช่อ่ะน้องรักแกะเองไหมคะ
แกะเอง
น้องๆก็สามารถตัดกระดาษแบบนี้นะแล้วก็แปะทะเลเลยเนาะนี่
นี่ไง นี่ไง
จ้ะ มาเลยนี่นะ แปะเลย
แปะ
ทะเลสีฟ้าของเราใกล้จะเสร็จแล้ว ค่ะ
น้ำทะเล
ใช่ค่ะแปะแล้วค่ะ
คือคือน้ำทะเลน้ำทะเล
น้ำทะเลแปะได้ไหมคะ โอเคไม่เป็นไรค่ะแปะเลยเราจะแปะแบบไหนก็ได้นะตามใจเราได้เลย หมดยังคะเอาแปะเลยค่ะ
น้ำทะเลน้ำทะเล
น้ำทะเลจ้า
อุ้ยน้ำทะเลทางน้ำทะเลน้ำทะเล
น้ำทะเล ฟืบเราใกล้จะเสร็จแล้วเราใกล้จะเสร็จแล้วน้ำทะเลเราใกล้จะเสร็จแล้วโบนัส
โอเค
โอเค เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเราจะได้ให้เพื่อนๆดูว่าเราแปะน้ำทะเลกับสาหร่ายแล้วเป็นยังไงกันบ้างแปะเลย
เจ็บนะถูก
เอาแปะแล้วเร็วแปะแล้วแปะตรงไหนดี
อุ้ยอุ้ยไม่หล่นด้วยอ่ะ
ใช่แปะเลยอันสุดท้ายแล้วเร็ว
เป็นเป็น
เอาตรงไหนดีคะ
ตรงนี้
อ่าโอเคแปะไปเลยนี่นะคะน้ำทะเลกับสาหร่ายของเราค่ะ เรามาระบายรูปปลากันเลยนะคะเด็
เก
กๆพร้อมยัง
เก ความแล
โอ้เค
ว
เรามีสีสองสีนะคะมาเริ่มกันเลยมาเอามือมาเลยค่ะยื่นมือมาโอ้
เก
สีแดงเลยเนอะ ว้า
แล้ว
วมาเลยโบนัสเอามือมาเลยค่ะ
กลางมือนะคะ
กางมือออกนะคะเดี๋ยวโชว์ให้เพื่อนๆเห็นเลย
นิ่ม นิ่มเลย
โอ้ลื่นๆเลยนะคะ
นิ่มเลย
โอ้ใช่เลยสีสดเลยเนาะ
สีสดเลย
โอ้วันนี้เราจะระบายป่าสีแดง
เขาใช้ทำแบบนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องยี่ป้วงเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ฮึบนะคะอันนี้นะแล้วก็อีกข้างหนึ่งเนาะจะเป็นสีพับเพิลนะ นี่โอ้ ทำสิว้าว นะคะระบายด้านนี้นะคะ นี่ น้องมาลองปั๊มเนาะเดี๋ยวมาระบายก่อนอู้ สีพับเพิลสวยจริงๆ อย่าอย่าอย่าระบายอย่าทับกันนะลูก
จะจับกันนะ
เดี๋ยวนะไปแปะบนกระดาษเลยเนาะ
ใช
โอ่้นี่เรามีปลาสองสีเลย วันน้องวันนัดเลือกสีเองเลยเนาะ ไปแปะเลยค่ะ
โอเค
ปึ๊บปึ๊บ โอ้ไหนไหน
ปื้
ไหนให้เพื่อนๆเห็นสินี่นะคะปลาของเราค่ะนี่นะตรงนี้ โอ้ เอ้าไม่เอาปลาสีแต่ละสีแล้วลูกเอาผสมกันเอาผสมกันเลยแปะเลยค่ะ อ่ะแปะเลยค่ะ แปะเลยอ่ะแปะเลยอ่ะแปะเลยปั๊มกดลงไปเลยมาหมามาช่วยว้าวไหนดูซิดูซิดูซิโอ้ สีนะคะ สวยมากนะปั๊มอีกปั๊มอีกสิปั๊มเลย และนี่นะคะก็คือศิลปะมือเนาะที่เราปั๊มเรียบร้อยแล้วต่อไปนี้นะคะเราจะทำอะไรคะน้องโบนัส
ตาเกิน ตาตามประจานนะคะตาตาที่
จะ โอ้ใช่เราจะมาระบายตากันเนาะ
ตาจังจังจัง ไหน
ปึ๊บ
ปนาเอาจีไป
ได้เลยค่ะระบายตาปลาเลย ไหนหมุนออกไหมคะ
ปนาไม่ได้โอนออก
อ่านี่นี่นะคะ
นี่นะจ๊ะ
นี่นะ
นี่นั้น
ไปเลย
เอ้ย
ไหนตาปลา
ได้แค่นี้
โอ้โห
จิ้ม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 
ใช่อ่ะตาแล้วมีตาอีกนะเอาสีสดๆเลยโอเคอ่ะนี่มาอีกไหมนี่อีกตัวหนึ่ง โอ้โหลูกตาใหญ่มากเลยปลาตัวนี้ปลาฉลามหรือเปล่าเนี่ย
อ่าเอาวันนั้นเป็นสี
โอเคนี่เราจะบายบายแบบนี้โอเคค่ะอ่ะมามาให้อีกหนึ่งสีมาเอาสีอะไรคะจะ
เอาสี เอาเอาสีของ
เอาสีอะไรคะ
เอาสีของสีของสี
อ๋ออ่ะปลามาเอาทีละอันเราระบายได้ทีละอันลูกเอาอันไหนคะ โอเคค่ะ ปึ๊บ
อะไร
ไปเลยค่ะ
พ่อน้องกัน
ผสมกันเลยเหรอโอ้โหปลาวาฬเนี่ยปลาวาฬแล้วเนี่ย
ฮ่าฮ่า
<laughs>
Mother called the doctor and the doctor said, no more monkeys jumping on the bed.
ระบายบนกระดาษเท่านั้นนะ
พ่อจะมีด้วย
ได้ค่ะบนกระดาษระบายได้ค่ะน้องๆต้องระบายบนกระดาษเท่านั้นนะคะห้ามระบายบนกำแพงนะคะไม่เช่นนั้นจะโดนคุณแม่ดุได้นะ มาม่าขอได้ไหมคะ
ได้จ้า
โอเคค่ะ และนี่นะคะก็คือศิลปะบนกำแพงของหมาม้าปุ้มและน้องโบนัสเนาะถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้หมาม้าปุ้มและน้องโบนัสขอตัวไปล้างมือกันก่อนเนาะดูมือสิ โอ้สีเพียบเลยถ้ายังไงพบกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดติดตามช่อง
ตามช่อง ว่านัดทอกด้วยนะคะช่องกันช่องยูทูบค่ะ
ช่อง BonusTalk ด้วยนะคะเนาะไปล้างมือกันยังคะไปแล้วพบกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายโอ้โห ไม่แต้มหน้านะไม่เอามือเลอะสีบ๊ายบายเพื่อนก่อนบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย ขอตัวไปล้างมือก่อนนะคะ
ไปเลยไป
ไป
ล้างมือค่ะ
ไปล้างมือ